วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ Amari พัทยาค่ะ เรามาถึงก่อนเวลาเช็คอินนะคะ ก็แวะทานอาหารที่ห้องอาหารอามาย่าค่ะ วันนี้มาวันธรรมดานะ ก็ไม่ค่อยมีคนค่ะ Social Distancing ดีมากๆเลย ในสระก็ไม่มีคน แต่ว่ามาถึงฝนตกก็ได้ทานอาหารชิลๆรอฝนหยุดนะคะ เด็กๆก็ happy มากค่ะ นานๆได้ออกจากบ้านที เมนูเด็กที่นี่ไม่แพงนะคะ จานละร้อยกว่าบาทค่ะสำหรับเมนูผู้ใหญ่เนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว ถ้าเป็นอาหารไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาท อาหารฝรั่งประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะคะ อาหารไทยเนี่ย สองร้อย บาทเนี่ยทานได้เยอะมากๆ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินไปที่พักของเราค่ะ เราจองไว้ตึกสวีทนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ที่เป็นตึกแค่ หก ชั้นฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็เดินข้ามจากห้องอาหารไปก็จะผ่านสวนน้ำให้เด็กๆได้เร้าใจเล่นๆนะคะ
มาเร็ว เดี๋ยวน้ำมันเท
อันนี้เด็กๆเคยมาแล้วตอนเล็กๆ
ใช่ไหมลูกคะ
ตอนนั้นยังเล่นอะไรไม่ค่อยได้เลย
อ่ะเดินเดินไปเลยลูก
มารอบนี้ก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะ ก็ค่อยๆเดินสำรวจไปนะคะ เดี๋ยวจะได้อยากลงมาเล่นตรงไหนก็จะได้แวะเล่นกันค่ะสระน้ำที่นี่เขาก็มีค่อนข้างหลากหลายนะคะ มีทั้งที่เป็นสวนน้ำตื้นๆสำหรับเด็กเล็กนะคะ มีสไลเดอร์ สไลเดอร์อุโมงค์สำหรับเด็กที่แบบโตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็มีสไลเดอร์ที่สูงมากๆสำหรับผู้ใหญ่หรือเด็กโตค่ะ
เดินนะลูก เออ ระวังเดินดี
สำหรับคนที่อยากจะว่ายน้ำเฉยๆเนี่ย ก็มีสระตรงที่ไม่มีเครื่องเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลงมา survey กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันก่อนนะคะ
ๆอ่าอ้อม ค่ะ
ทางเดินขึ้นห้องเนี่ยก็จะผ่านตัว Kids Club ช่วงนี้ Kids Club เขาจะเปิดเป็นกิจกรรม outdoor ค่ะ ให้นั่งเล่นด้านนอกนะคะ ไม่ได้ให้เข้าไปเหมือนเมื่อก่อนนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นของเล่น
เดี๋ยวค่อยลงมาเล่น
ที่สามารถเล่นได้ค่ะ อยู่ outdoor นะคะ ตอนนี้ก็โตหน่อยแล้วไม่เล่นแล้วของเล่นนะคะ รอบนี้มาไม่เล่นของเล่นเลย เล่นน้ำอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องกันค่ะมาถึงตึกสวีทแล้วนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นมาทางด้านหลังเนาะ คือจริงๆอ่ะก็คือจะสามารถเรียกรถกอล์ฟมาจากล็อบบี้ก็ได้
ไหน
เขาก็จะมาส่งตรงด้านหน้าตึกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็อยากให้เด็กๆได้เดินดูบรรยากาศก่อนค่ะ เดี๋ยวจะได้อยากเล่นตรงไหนเราจะได้ลงมาถูกทางเลยเนาะ อันนี้ก็ขึ้นลิฟต์มาเด็กๆมีสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจุดที่เท้าข้างล่างเนี่ยเขาให้แค่สามจุดอ่า
อ่ะ อ่าเนี่ยอ๋อเขาให้สามคนป๊าป๊า นี่ไงเด็กๆได้สามคน
ก็จริงๆแล้วเขาให้ขึ้นลิฟต์ทีละสามคนเนาะ แต่เรามาด้วยกันก็ขึ้นมาพร้อมกันค่ะ
อ่ะเด็กๆถอดรองเท้า
อ่าถึงห้องแล้วค่ะ ห้องที่จองมาเป็น two bedroom suite นะคะ
อ่า
ก็คือจะมีห้องนอน
ใช
สองห้อง
่นี่
มีส่วนกลางเนาะ เป็น living room แล้วก็มีโต๊ะทานข้าว มี
ส่วน
ที่ล้างจานให้นะคะ ก็เดี๋ยวดูรอบๆห้องกันค่ะ ให้เด็กๆพาเดินดูเลย อ่า เดี๋ยวพาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็น Master Bedroom ค่ะ
อ่า
อ่า ห้องที่เนี่ยก็คือจะเป็นระบบเซ็นเซอร์เนาะ พอเราเดินผ่านจุดไหนปุ๊บเนาะ มันก็จะไฟสว่างขึ้นมาเลย อ่า อันนี้ก็ได้ความแบบไฮเทคมาก เพราะว่าปกติแม่จะงง แม่จะหาปลั๊กไฟหาสวิตช์ไฟไม่เจออยู่ตลอดเวลา ห้องน้ำก็แบบกว้างขวางค่ะ ที่วางของเยอะมากๆสำหรับที่นี่นะคะ เหมาะกับครอบครัวที่แบบสัมภาระเยอะมากๆเลย
ไหนห้องนู้นเป็นไงบ้างลูก
อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้จะเป็นเตียง king size นะคะ อ่า ห้องนอนเล็กเนาะ อีกห้องนึง
อ๋อนี่เป็นเตียงคู่อย่างนี้จะได้นอนกับน้อง
ก็คือจะเป็นนี่เลยเป็น queen size ค่ะ ได้สองเตียงนะคะ ก็เด็กๆก็อาจจะนอนเป็นห้องนี้ไปเนาะ แล้วก็มีห้องน้ำให้สองห้องนะคะ ห้องน้ำอันเนี้ยก็คือจะสามารถแบบว่าเดินทะลุไปตรงประตูทางออกได้ด้วย
อ๋ออันนี้มันทะลุออกไปข้างนอกได้
ก็สะดวกมากๆเลย เวลาทานข้าวก็เดินเข้ามาล้างมือได้อะไรอย่างเงี้ย
ห้องนู้นมีเตียงใหญ่เตียงเดียว จะให้นอนกับน้องใช่ไหมอ่ะอะไร
พามาดูตรงซิงค์ล้างจานค่ะ ดูหน่อยว่าให้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีเครื่องทำกาแฟของ Nespresso มีกาต้มน้ำนะคะ กาแฟก็มีให้แคปซูลมาค่ะ ถ้าหมดเขาก็ขอเติมได้เหมือนกันนะคะ มีถังน้ำแข็งให้สามารถขอแม่บ้านได้เหมือนกันค่ะ อ่า แล้วก็นอกจากนี้เนาะก็จะมีจานชามช้อนส้อมให้ด้วย ซึ่งสะดวกมากๆเลยสำหรับครอบครัวที่มาแล้วช่วงนี้ Social Distancing ไม่อยากลงไปกินข้าวจอยกับใครเยอะๆเนี่ยสามารถทานข้าวในห้องสั่งจากข้างนอกเข้ามาได้นะคะ เพราะว่ามีจานชามช้อนส้อมพร้อม แล้วก็สามารถ request ไมโครเวฟได้ด้วยนะคะ ซึ่งไมโครเวฟเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าใครต้องการใช้เนี่ยให้โทรไปขอที่ล็อบบี้ค่ะแล้วคุณแม่บ้านก็จะเอาขึ้นมา set up ให้บนห้องนะคะ
ได้มาเหอะ เดี๋ยวไปใส่เสียงเอง ดูวิวโอ
ซึ่งก็ปลอดภัยเพราะว่าช่วงนี้สั่งอะไรก็อยากจะเวฟทานร้อนๆให้เชื้อโรคมันตายใช่ไหมคะ
้ ก็ได้วิวสระนะ แล้วก็เห็นหาดข้างนอก
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะพาไปดูวิวกันค่ะ
ใช่
ว่าจากห้องเราเนี่ยก็จะเห็นวิวสระแบบนี้เลย
ไปดูระเบียงข้างนอกไป
ลมก็ดีมากๆเลยนะ ไตตันน่ะชอบมานั่งที่ระเบียงค่ะ ตากลมแล้วก็ดูวิวค่ะ อ่า
เออ
อันนี้เราก็จะมาแผนวางแผนกันเนาะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นบ่อไหน
เออแบบว่า
เพราะว่าสระมันกว้างใหญ่เหลือเก
ไปเปิลี่ยนเสื้อบ่อไหนดีบ่อไหนดี
น
เหมือนทะเลดี ทะเลเบ ทะเลดี ไม่แต่ว่านี่มันเล็กนะ
เหรอมันก็คู่เล็กสิลูกเนี่ยของมา
ยังคงตื่นเต้นสำรวจห้องไม่เลิกค่ะ รองเท้าใส่ในบ้านก็เล่นสนุกได้นะคะ ไตตันเอาไปเล่นเป็นสกีซะงั้นค่ะ ลื่นไถไปไถมา สนุกมากๆ
ป๊าเอาเรียนเลือกสักคู่หนึ่งเร็ว
แล้วก็ไป แบบนี้ใส่ใส่
ในตู้นะคะก็จะมีร่มให้ค่ะสำหรับกรณีที่ฝนตก แล้วก็มีตู้เซฟไว้เก็บของนะคะ มีถุง laundry bag ให้ อ่า เด็กๆก็เล่นสนุกก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนเสื้อลงไปเล่นน้ำนะคะ
ถามว่าอะไรลูก
คนข้างหลังค่ะเล่นสกีค่ะ สมมุติว่าเล่นสกีมันมากๆนะคะ
เดี๋ยวไปญี่ปุ่น
ส่วนใจแอนก็
เล่นสกีอยู่อ่ะ
มีโต๊ะเขียนหนังสือค่ะ
อ่ะเฮียเขียนว่าอะไรนะลูก
สำหรับวันไหนที่ต้องเรียนออนไลน์ก็มีที่ไว้เรียนหนังสือได้
เขียนว่าอะไรนะ ไม่หนูได้มาเที่ยว
ง่ายๆเลย
เขียนเลย
เดี๋ยวนี้เรียนออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ค่ะ เราก็สามารถเที่ยวไปเรียนไปได้เนาะ สำหรับห้องนี้ก็ชอบมากๆค่ะ มีโต๊ะเอาไว้ให้เด็กๆได้ระบายสีเล่น แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวให้นะคะ
ใส่ด้านนี้อ่ะ
เครื่องอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเช่นกันก็คือเครื่องทำกาแฟค่ะปกติไม่ใช่คอกาแฟเลยทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ
ลงไป
แต่มาแล้วก็ต้องให้ลูกได้ลองเล่นเครื่องดูค่ะ ก็เลยต้องกินกันคนละแก้วเนาะ สำหรับเจ้าเครื่องเนี้ยก็ง่ายๆเลย เอาแคปซูลใส่ลงไปแล้วก็กดปุ่มค่ะ เด็กๆก็ได้ตื่นเต้นได้ทำกาแฟนะคะ แค่นี้ก็สนุกแล้วค่ะ
รอ กดกดปุ่มแล้วรอ
อ่ะกดกด อ่ะยืนดูนี่แหละ
จะเต็มแล้ว
จริงเหรอ
หยุด
ชงให้ใครกิน
ชงให้มามากิน
กินเองไหม กินเองไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ อร่อยนะ
อ่า ได้เลิกลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะ อ่า เปลี่ยนชุดลงมาแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินดูสระกันค่ะว่าเราจะเล่นตรงไหนกันได้บ้าง
เมื่อกี้เห็นแล้วตอนแรกว่าเอ๊ะแต่ก็ไม่ยอมไม่กล้าลง
ไตตันก็มารอบที่แล้วนะคะ ไม่กล้าเล่นสไลเดอร์ ไม่กล้าเล่นอะไรเลยค่ะ แต่มารอบนี้เหมือนเขาก็โตขึ้นเนาะ เล่นทุกอย่างสนุกทุกสิ่งเลย แม่รู้สึกว่าคุ้มมากเลยนะคะ รอบที่แล้วมาเนี่ยไม่ยอมเล่นอะไรเลยค่ะ เกาะคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกลิงนะคะ เพราะเสียงมันดัง แล้วก็คนมันก็เยอะ แต่รอบนี้คือดีมากๆ ไพรเวท มาก แล้วก็พอมีพี่ช่วยเนี่ย เขาก็ก้าวข้ามความกลัวยอมเล่นทุกสิ่งอย่างเลย ก็ถือเป็นทริปที่สนุกประทับใจนะคะ เด็กๆสนุกค่ะ แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของลูกเยอะแยะมากๆเลย ทริปนี้เนี่ยทั้งเล่นน้ำเนาะ ว่ายน้ำ ฝึกดำน้ำ แล้วก็หลังจากไม่ได้ออกจากบ้านนานๆเนี่ย เด็กๆก็มีความกระตือรือร้น ตื่นเต้น แล้วก็ทานข้าวได้เร็วมากๆ เพราะคุณแม่บอกว่าถ้าทานเร็วเนี่ยเราจะมีเวลาเล่นเยอะเนาะ เอ่อ ทริปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ลูกดูโตขึ้นมาก ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะขึ้นเลยค่ะ สำหรับใครที่มาเล่นน้ำช่วงนี้นะคะ Happy Hour เขาช่วง สามโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สามารถสั่งเครื่องดื่มทานริมสระนะคะ ได้ในราคา หนึ่งแถมหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นพวกม็อกเทลกับน้ำผลไม้ปั่นค่ะ สั่งให้เด็กๆทานได้นะคะ ทั่วบริเวณสระเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปเสิร์ฟให้นะคะ และอันนี้ก็เป็นอีกสระหนึ่งค่ะ ที่เด็กๆชอบมาก อันนี้จะเป็นสระที่มีความลึกหน่อยนะคะ ก็คือเป็นสระผู้ใหญ่อ่า ซึ่งมันก็จะเงียบสงบแล้วคนไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเด็กน้อยส่วนใหญ่จะไปกองรวมกันตรงสวนน้ำนะคะ ซึ่งก็ดีค่ะ ตรงนี้สามารถใช้ฝึกเล่นน้ำ ดำน้ำ ว่ายน้ำในระยะไกลๆได้เลยค่ะ อันนี้ที่บอกเนาะว่าสามารถสั่งเครื่องดื่มและอาหารมาทานได้ริมสระค่ะ นั่งเฝ้าลูกเล่นน้ำไปด้วย แล้วก็กินขนมไปด้วย ไอศครีมก็มีขายนะคะ อ่า อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ สระเนี่ยจะปิดในเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ อันนี้ก็เล่นจนมืดเลยค่ะ จนพี่ยามมาเดินมาบอกว่าเหลือเวลาอีกแปดนาทีขึ้นได้แล้วเด็กๆจ๋า
อ่ะโยนไปไหนนั่นไงมองเห็นแล้วเปล่าโยนไปไหน เห็นเหรอเห็นก็ไปเอา เอาก็ล้างก่อน
โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็เป็นโรงแรมสำหรับครอบครัวค่ะ เหมาะกับการใช้เวลามาพักผ่อนในโรงแรมโดยที่ไม่ต้องออกไปเที่ยวข้างนอกเลยค่ะ เพราะว่า facility ในโรงแรมเนี่ยก็มีให้ใช้เยอะแยะมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นช่วงที่โควิดปิดไปบางส่วนเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นบริเวณหาดหน้าโรงแรมนะคะ อันนี้พาเด็กๆออกมาเดินเล่นตอนเช้าก่อนที่จะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเด็กๆมาเก็บหอยกัน เออ ก็ยังเจอปูเสฉวนเนาะ ถือว่าธรรมชาติแถวเนี้ยก็ยังดีอยู่มากเลยค่ะ แล้วก็บริเวณหาดแล้วก็หน้าหาดค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถเล่นว่าวกันได้ อ่า อันนี้พกว่าวมาจากบ้านนะคะ เด็กๆก็ได้เล่นว่าวด้วย พอดีตอนเช้าวันก่อนกลับเนี่ยก็คือมีลมพอดีค่ะ
สนุกไหม
ก็โชคดีมากๆเลยได้เล่นว่าวกันเนาะ แต่ใครที่ไม่มีว่าวนะคะก็มีคนขายค่ะพี่เขาก็ปักว่าวขายกันหลายเจ้าเลยทีเดียว
เดินไปดูเฮียสิลมเย็นมากเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ใครมาเที่ยวก็อุดหนุนกันหน่อยนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจกันนิดนึง